สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพามารับชมงานติดตั้งระบบ DSP ในรถ Honda Civic FE กันครับ ซึ่งคันนี้เป็นรุ่น RS eHEV รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ และผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของขั้นตอนในการติดตั้งว่าการติดตั้งระบบ DSP ใส่เข้าไปในระบบรถ เพื่อเติมเต็มรายละเอียดเสียงต่างๆนั้น มีขั้นตอนยังไงบ้าง ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ คันนี้พี่จองรถได้มีการอัปเกรดตัวชุดลำโพงและซับวูเฟอร์ไปแล้ว แต่ต้องการย่านเสียงที่เป็นย่านเสียงกลางที่วิทยุไม่สามารถปรับแต่งในย่านนี้ได้ครับ ก็จะมาอัปเกรดระบบ DSP ในวันนี้กัน แต่ก่อนอื่นเลยครับ เราจะมาตรวจเช็คระบบเครื่องเสียงเดิมก่อนที่จะติดตั้งชุดระบบ DSP ใหม่เข้าไปครับ เพื่อทำให้ชุดลำโพงนั้นทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสมบูรณ์เหมือนเดิม และได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นกลับไป เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปแนะนำและรู้จักกับ DSP ที่เราเลือกใช้ในรถ Honda Civic คันนี้กันเลยครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีกระบอกฟิวส์1ทางแบบนี้นะครับ เราจะติดตั้งระบบ DSP ใหม่เข้าไป เราจะอัปเกรดตัวชุดระบบสะพานไฟใหม่นะครับ โดยที่ไม่เป็นการไปต่อพ่วงจากสายไฟเดิม ใช้เป็นระบบฟิวส์2ทางแบบนี้ครับทำให้การแยกไฟและการดึงกระแสไฟต่างๆทำได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม และที่สำคัญสายไฟที่ใช้มาเป็นระยะเวลานานแล้วครับก็อาจจะมีออกไซด์เกาะอยู่ที่ตามขั้ว connector ต่างๆนะครับ เราก็จะมีการตรวจเช็คในส่วนของจุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขั้วฟิวส์หรือว่าตัวขั้วสายไฟที่เข้าตัวแบตเตอรี่ และเราใช้สเปรย์ทำความสะอาดตามขั้ว connector ต่างๆครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพการไหลของกระแสเนี่ยทำได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับ ซึ่งวันนี้เราเลือกใช้สินค้าของแบรนด์ Alpine นะครับที่มาในรุ่นของ PXE R500S ลงท้ายด้วยคำว่า S นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี 2025 นี้ได้รับการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ให้มีประสิทธิภาพที่เสถียรมากยิ่งขึ้น โดยในเทคโนโลยีปัจจุบันนี้การจะติดตั้ง Amplifier ทั้งทีก็ต้องคำนึงถึงพื้นที่ในการติดตั้งด้วย และระบบใหม่ล่าสุดที่ทาง Alpine แนะนำและนำเสนอกับเทคโนโลยีในปี 2025 นี้ครับ เราเรียกว่าเป็นระบบ DSP Integrate Amp ที่เป็นการทำงานร่วมกันของระบบ Amplify และระบบ DSP รวมเข้าด้วยกันเพียงหนึ่งเดียวอยู่ภายในตัวนี้แล้วครับทำหน้าที่รับสัญญาณเสียงที่ส่งตรงมาจากตัววิทยุเข้ามาประมวลผลเพิ่มกำลังขับเพิ่มรายละเอียดเสียงและส่งตรงไปหาตัวชุดลำโพงใหม่ พร้อมทั้งระบบ R500S ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Pre-out ทั้งหมดจำนวน 6 Channel สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Amplify เพิ่มเติมได้ในอนาคต และยังเพียงพอสำหรับการใช้กำลังขับภายในตัวสำหรับการขับชุดลำโพงที่ไม่ต้องการกำลังขับมากนักนั่นเองครับ และข้อดีอย่างที่2ครับยังรองรับ Pre-out สำหรับการไปต่อควบคุม Subwoofer พร้อมทั้งฟีเจอร์ครบๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Streaming และการเชื่อมต่อ AUX ก็สามารถรองรับการใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปแนะนำว่าหลังจากที่เราติดตั้งระบบ DSP ตัวนี้เข้าไปในระบบรถของเราแล้วจะได้คุณภาพเสียงที่ดีมากขึ้นแค่ไหน ขั้นตอนในการติดตั้งนั้นเราเดินสายแบตเตอรี่ใหม่นะครับจากตัวขั้วบวก 1 เส้นครับเข้าไปที่ตัวชุดสะพานไฟหรือชุดกระบอกฟิวส์นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวช่วย protect เรื่องของแรงดันไฟนะครับที่จะเข้าไปหาตัวอุปกรณ์ทั้ง 2 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็น DSP และ Subwoofer ครับโดยเราได้ดีไซน์ตัวเพจตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับกับการยึดตัวชุดฟิวส์ทำให้ตัวฟิวส์ตัวนี้ติดตั้งได้อย่างแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำระบบ DSP ครับเมื่อติดตั้งเข้าไปในรถของท่านแล้ว จะได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นยังไงนะครับคันนี้ติดตั้งในรถ Honda Civic FE ซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยก็เข้ามาให้ทางเราได้อัปเกรดระบบ DSP ติดตั้งเข้าไปในรถ ช่วยปรับปรุงในเรื่องของรายละเอียดเสียง โดยการปรับแต่งเรื่องของพารามิเตอร์ EQ ครับ DSP เขาจะทำงานร่วมกันกับซอฟต์แวร์นะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะลิงก์ในเรื่องของการปรับย่านความถี่เสียงต่างๆ เข้าไปที่ตัว DSP ได้โดยตรง โดยในระบบรถคันนี้เราเลือกใช้ในรุ่นของ R500S นะครับที่เข้ามาพร้อมกับจำนวน Channel สูงสุดถึง 6 Channel สามารถที่จะปรับแต่งและควบคุมสัญญาณลำโพง โดยผมจะแบ่งเป็นลำโพงประตูเนี่ยทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับก็จะแบ่งใช้ทั้งหมด 4 Channel และ 5 กับ 6 Channel เนี่ยจะเป็น Channel ของ Subwoofer ครับทำให้เราสามารถปรับแต่งชุดลำโพงคู่หน้าคู่หลังรวมถึง Subwoofer รวมเข้าด้วยกันได้เสียงที่มีความเข้ากันมากยิ่งขึ้น โดยคันนี้ครับเราสามารถปรับแต่งย่านพารามิเตอร์ EQ เสียงสูง เสียงกลางรวมถึงเสียงทุ้ม ให้มีความโดดเด่นในเรื่องของรายละเอียดเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงมีการปรับแต่งเรื่องของ Time Alignment ครับ ช่วยทำให้ได้มิติเสียง ได้โฟกัสตำแหน่งคนร้องอยู่ที่ตรงกลาง ได้เวทีเสียงที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นแบบคันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงจริงหลังจากที่มีการปรับแต่งเรียบร้อยเลยครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาในด้านของการฟังเพลงในด้านของคุณภาพเสียงนะครับที่อยากได้เสียงที่มีความชัดมากยิ่งขึ้น ได้เวทีเสียงที่มีโฟกัสอยู่ที่ center มากยิ่งขึ้นแบบคันนี้นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ารับการแก้ไขกับทาง Overhorn Sound บางกะปิของเราได้นะครับ location ของที่ร้านอยู่ที่เสรีไทย 33 ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชม และพบกันในคลิปวิดีโอคันถัดไปครับ